มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชผสานบทบาทการพัฒนาวิชาการ สู่การยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน 3 จังหวัดชายแดนใต้ โดยสร้างความเข้มแข็งแก่สังคมด้วยการให้บริการวิชาการ ที่มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม โดยเฉพาะการพัฒนาชุมชนผ่านโครงการสำคัญ เช่นการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ก็คือเราจะมองว่ามันจะเป็นการยกระดับของภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็จะเป็นพืชท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีอยู่ แล้วก็จะยกระดับ ซึ่งในส่วนของสิ่งที่โครงการนี้มองเนี่ยก็จะมองในระดับของการที่เราจะยกแบรนด์ หรือว่าจะเป็นตัวอัตลักษณ์ของตัว ผลิตภัณฑ์ชุมชนตรงนั้นนะครับ ให้ขึ้นมาเป็นระดับที่เป็นระดับประเทศ แล้วก็อาจจะสามารถขยับไปสู่ระดับโลกได้ โดยที่มาจากการที่เราจะจด ลิขสิทธิ์นะหรือว่าจะเป็นสิทธิบัตรของกลุ่มพวกสินค้าพวก GI นะครับที่เรามีให้นะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มสธเนี่ยได้รับงบประมาณที่เราสนับสนุนเรื่องของ Soft Power แล้วก็การทำยุทธศาสตร์ชาติทางด้านการสร้างมูลค่ากับเศรษฐกิจสินค้านะคะ จากเราได้คุยกับทางสบตคือทางภาคใต้เนี่ยเขามีการจดเครื่องหมาย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ แล้วก็มีการสนับสนุนผู้ประกอบการในพื้นที่ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยสร้างชุมชน แล้วก็สร้างแบรนด์ของเขาเพื่อให้เขามีความภูมิใจในอัตลักษณ์ แล้วก็ผูกวัฒนธรรมตรงนั้น ก็เลยมาทำโครงการที่อยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ความร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้การสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสำนักงานพาณิชย์ในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เสริมสร้างความรู้ด้านทรัพย์สินทางปัญญา สนับสนุนสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI และการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตและความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่น